ตอนนี้พี่ก็มาถึงสตูดิโอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมที่จะรอแต่งหน้านะคะ นี่ ก็ไปเอาชุดที่พี่ยามาแล้วนะคะ นี่คือหางช้างของแท้ๆเลยนะคะ วันนี้จะได้ถ่ายแบบชุดกะเหรี่ยงแดงของตัวเองด้วยชนเผ่าตัวเองนะคะ อืม แล้วก็นี่เป็นเครื่องประดับนะคะ ข้างในเดี๋ยวพี่จะได้เห็นชุดเต็มนะคะ พี่ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก <laughs> อันนี้ก็เป็นชุดของพี่เอง โอ้เมื่อเช้าพี่รีดมาแล้วนะ แต่ว่าพับพับมามันก็เลยยับนะคะ เดี๋ยววันนี้จะได้ใส่ละ แต่ว่ายังไม่รู้นะคะว่าจะเป็นอ่าคอนเซปต์ไหน เดี๋ยวพี่ๆต้องรอชมนะคะ สตูดิโอเขาสวยมากเลยเนาะ ไฮโซมากเลย อันนี้เป็นผ้าดอยกองมูใช่ไหมเนี่ย ผ้าดอยกองมูของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะนั่งรออาคิวแต่งหน้านะคะ แล้วก็จะไปถ่ายเบื้องหลังให้พี่ๆดูกันค่ะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ก็เหลือแค่ใส่หางช้างบริเวณที่ขาแล้วก็ตกแต่งอีกนิดหน่อยนะคะ สวยไหมคะพี่ๆอันนี้คือมาแบบว่าสไตล์กะเหรี่ยงแดงโบราณของแท้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายกัน location ข้างนอกนะคะ น่าจะเป็นแถวริมน้ำหรือว่าแถวทุ่งหญ้าทุ่งนาจะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คือนางแบบอีกคนนึงกำลังแต่งตัวแต่งหน้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกกัน เดี๋ยวพี่ต้องเข้าไปแต่งตัวข้างในต่ออีกเพิ่มเติมนะคะ ไปใส่เนี่ย ไอหางช้างเนี่ยนะคะ <laughs> ไปใส่ที่ขานะคะ เดี๋ยวก็พี่ๆก็รอดูรูปสวยๆได้ที่ทางเพจลูกพีช Channel ก็แล้วกันนะคะพี่ขอไปแต่งตัวก่อนแล้วกันค่ะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพีชก็ต้องไปถ่ายแบบต่อแล้วก็อาจจะเป็นแนววิถีชนเผ่านะคะ สวยไหมคะ คือหนักหางช้างมาก <laughs> คืออันนี้คือเป็นแบบเครื่องประดับเขาเขาบอกกันว่าถ้าคนสมัยก่อนถ้าใส่เบี้ยเยอะขนาดนี้แสดงว่าเป็นคนมีตังค์นะเป็นคนรวยนะเนี่ยแต่ถ้าสมัยนี้น่าจะน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่รวยนะ <laughs> สมัยก่อนน่าจะรวยนะใส่เยอะขนาดนี้อันนี้ก็เป็นเป็นอ่ากำไลเงินแท้นะคะของกะเหรี่ยงแดงนะคะจะเป็นแบบนี้ นี่ก็จะมีตัวอักษรแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลยอันนี้คือยืมของพี่ยามานั่นเองนะคะมันจะมีแค่ไม่กี่คนอะที่มันมีเครื่องประดับหรือว่าอะไรแบบเนี้ยที่ยังมีอยู่ในสมัยนี้นะคะสวยไหมคะนี่คือสาวกะเหรี่ยงแดงแท้ๆนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนถ่ายแบบตอนนี้พีชก็กำลังเดินไปนะคะก็จะเป็นถ่ายตรงบริเวณอ่าริมลำธารนะคะเพราะว่ามันจะสวยมากเป็น location แบบว่า ริมธารเก่าๆเนี่ยค่ะ นี่นะคะทีมงานก็เดินลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปหา location สวยๆก่อน
วิว สวยหรือเปล่า บ้านผมเป็นอย่างไร ยินดีต้อนรับสู่ แม่ฮ่องสอน Country Thailand เมืองแสนห่างไกล แต่มีวัฒนธรรม หลากหลายชาติพันธุ์ แต่เรามอบรักให้แก่กัน ผมเป็นไทยใหญ่เพื่อนเป็นกะเหรี่ยงสาวสองคนนั้นมงแลนมูเซอร์ลีซอก็น่ารักไม่แพ้ใครจีนยูนนานก็สวยปะโอก็คนดีมงพูดว่ายอนยองลีซอควาควาจีนพูดนีฮา กะเหรี่ยงขาวออมโซเปอร์ลาวกะเหรี่ยงแดงลา ปะโอมังกาลายโอ มูเซออาโบรจา แล้วพี่น้องไต้ว่าไง ไม่สุงคา
เดี๋ยวก่อนเราจะเอา
เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตา อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธาราอยากเจอหลายชนเผ่าให้คุณรีบมา ประเพณีงามลือนามชาติพันธุ์นานา Welcome to แม่ฮ่องสอนติดกับล้านนา ยินดีต้อนรับออค่ะ
ผมเป็นไทยใหญ่เพื่อนเป็นกะเหรี่ สาวสองคนนั้นมงและมูเซอร์ลีซอก็น่ารักไม่แพ้ใครจีนอยู่นานก็สวยปะโอก็คนดีมงพูดว่ายอยองลีซอควาควาจีนพูดนี่ฮา
ใช่ใช่
กะเรียงขาวออมูโซเปอร์แล้วกะเรียงแดงลา ปะโอมังกาลาเบียอ มูเซอร์อับราจา แล้วพี่น้องไตว่าไง ไม่สุงคา มงพูดว่ายอยองลีโซควาควาจีนพูดนี่ฮา กะเรียงขาวออมูโซเปอร์แล้วกะเรียงแดงลา
โอเคหนึ่งสองสามสวยค่ะ
ปะโอมังกาลาเบียอ
หนึ่งสอง
มูเซอร์อับราจา
หนึ่งสอง
แล้วพี่น้องไตว่าไง ไม่สุงคา ชาวแม่ห้องสอน
อ่าโอเคมอง
ก็ว่ากระเป๋าอะไรอ๋อกระเป๋าเสื้อขี้เกียจ
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ติดน้ำไปหลายรอบเลย
แอนอกยกก้นหน่อยหนึ่งสองสาม
นึกว่ากระเป๋าตังค์
เนี่ยโอเค นะได้แล้ว
เอาที่ไหนครับข้างใน
งามสวยงาม แสงมันเกินเนาะต้องหันหน้ารับแสง มาสู้อันนี้มาได้สู้ใช้แฟลชมาได้ โอเคฟันฟันได้พร้อม ฟันได้ พร้อมค่ะ หนึ่งสองสามหันหน้ารับแสงแล้วนะนั่นแหละหนึ่งสองอีกรอบหนึ่ง
แต่ยังไม่ติดน้องข้างหลัง
ได้แล้วได้แล้ว
ผมติด ติดน้องที่
ได้แล้ว
โอเคงั้นต้องมุดตัวงั้นก็ติดนั่นแหละติดข้างหลังแล้ว
ได้แล้ว เออ เอาลบเอาอ่ะ
ต้องหลบ
จิ้มที่เดียวก็หายหมดละ
กล้องเลย
นั่นแหละ อ่าโอเคค่ะนั่นแหละค่ะ
อะไรนะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ โอ
จะถ่ายยังไงล่ะเนี่ย
้ แปดสิบห้าไม่ได้
เทเลถ่ายไม่ได้เลย
แปดสิบห้าไม่ได้ ว้า ทำความงาม
ของพี่ได้อยู่ของพี่ได้อยู่
จะทำความงาม ขอสายตาทางนี้หน่อยนึงโอเค
ตอนนี้นะคะพีชก็ถ่ายชุดกะเหรี่ยงแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปลี่ยนชุดนะคะนี่น่าจะเป็นชุดของกะเหรี่ยงขาวนะคะ ตอนนี้เราก็มาถ่ายกันที่อานาข้าวนะคะซึ่งเป็นนาข้าวที่พีชเคยมาตีข้าวคลิปก่อนก้อนมาก่อนนะคะแล้วก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนนี้ข้าวมันโตแล้วนะคะเขาจะทำเป็นเหมือนเป็นนาขั้นบันไดที่นี่ก็เป็นอานาข้าวบ้านห้วยเสือเฒ่านะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายที่นี่กันที่หนึ่งเพราะว่ามันมีอะไรรู้ไหมคะสวยมากนี่ให้พี่ดู นู่นเป็นกระท่อมตรงนั้นนะคะ กระท่อมเก่าแก่มาก ดูกระท่อมเก่าแก่มากตอนนี้ทีมงานของเราก็กำลังเตรียมของนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะเอากล้องเอาอะไรมาเซตแล้วก็น่าจะมาถ่ายกันตรงนี้นะคะ สวยมากเลย อุ้ยฝนตก <laughs> ฝนเริ่มโปรยปลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบถ่ายแล้วก็ ปิดกล้องกันนะคะ มีมีน้ำไหลด้วยอะ ไปดู น่าจะมีปูอะเนาะ ก็ไม่คิดเป็นชุดกะเหรี่ยงแดงนะคะ ก็จะเป็นแบบ location ลำธารนะคะ แต่นี่เราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราก็จะอาจจะเป็นแบบว่าทุ่งข้าวสวยๆนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่จะถ่ายเบื้องหลังให้พี่ดูแล้วก็ลงในคลิปนี้นะคะ พี่ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ
ตรงนี้แหละน้องพีชนั่นแหละเออท่าเมื่อกี้น่ะ ท่าเมื่อกี้น่ะ โอเคนั่นแหละ โอเค นั่นแหละหันหน้ามาเลยค่ะหันนี้หันหน้ามาหันนี้หันหน้ามา โอเคนั่นแหละค่ะ อ่านั่นแหละ มองที่ต้นข้าวเลย แก้มเลยค่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่พรีเวดดิ้ง <laughs> เออ เขาจะไปไหลน้องน้องพีชอีกรอบหนึ่ง อ่า
อ่าอ่า น้องพีชน้องพีชถือเอ่อตะกร้า
ถือตะกร้าตะกร้าไว้ตรงกลางสองมือเลยครับ
อ่ะสองมืออ่ะยกขึ้นยกขึ้น
อ่า
อ่าโอเค
เออ หนึ่งสอง
โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ค้างไว้นะ
หนึ่งสอง
ตรงนี้เหรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ยปุ้ย ปุ้ยปุ้ย
เจองูตัวใหญ่มากเลยค่ะเมื่อกี้ในนาข้าว ตัวใหญ่มากเป็นไงคะพี่
อ่าพี่ขอ
ทีละคนก็ได้เอาตะกร้ามาก็ได้ครับ
เออแล้วก็อ่านึกถึงแบบเราเดินอยู่เอามือเอามือเรียบเรียบข้าวอ่าเหมือนข้าวอยู่ ลงตรงไม้ครับอ่า
นั่นแหละ อ่า กดกดหินด้วย โอเค โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง มองตรงนี้มองตรงนี้ นั่นแหละ สวยค่ะยิ้ม สวยงาม นั่นแหละ อ่านี่มองตรงนี้มองตรงนี้ อ่าโอเคนั่นแหละยิ้มหน่อยค่ะมีความสุขหนึ่งสองสาม
ก็ถ่ายชุดที่สามนะคะกำลังจะไปถ่ายต่อนะคะ ให้พี่เขาไปถ่ายแล้วอันนี้เป็นกะเหรี่ยงอะไรนะคะพี่ ไม่รู้
นั่นแหละโอ้ยสวย
ยกแขนอีกไหม
ระวังรถเด้อ
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
น้องสองคนมาทำอะไรกันซักผ้าเหรอ ซักผ้าไหม
มีผ้าซักไหมเอามีผ้าซักไหม
ซักผ้าไหม
มีผ้าให้ซัก
ผ้าใครล่ะ
อ๋อผ้าผ้าก็มีไงอันที่เปียกๆของเด็กๆเฮ้ยปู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 จับปูจับปู
เอาที่เปียกเปียกไปที่
ไม่ไม่เดี๋ยวจะไปเอาผ้ามาให้
นั่งนั่งหันหน้าเข้าหากันเลยค่ะเดี๋ยวขยับอีกนิดนึงก็ได้ นั่งหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ นะระวังลื่นนะเสื้อเสือไม่ลื่น เออนั่งข้างล่างนะเนี่ยข้างล่างล่างล่าง อ่านั่นแหละ หันหน้าเข้าหากันข้างล่างนะ หันหน้าออกไปทางนี้หันหน้าออกไป มามามาพิษมา มาพิษมาตรงนี้ หันหน้าเข้าหากัน เออนั่นแหละ หน้าเข้าหากันซักผ้านะ ระวังผ้าเปียกผ้าเปียก
โอ้
หันหน้าเข้าหากันเพราะว่าให้นั่งไม่ใช่อะไรเพราะว่าเดี๋ยว มัน เราถ่ายสดเอาแต่น้ำตก นั่นสลับขาขา เออนะเออนะครับ
มีไหนบ้าง
อ่านั่นแหละ โอ้ยอะไร ไอ้นั้นอะไรปลา
ยัง
ลูกงู
ยังสยองงูอยู่นะ
กลัวงู
นี่น่ะไปนู่นนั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 ่น
ปลาไม่ได้
ปลา เนี่ยใส่ปลา
มันที่อยู่นี่วิ่งพุ่ง
งูแดกไม่เอาละ
เอาซักผ้าคนละตัว สองเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ แล้ว
โยนมาอะไรก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่อยใส่อันนี้ก่อน
ปลาอันนั้นอ่ะปลาเขาเรียกปลาอะไรที่มันอยู่ในในในที่โคลนอ่ะ
มันต้องหน่อยนี้หน่อย หนึ่งสอง
เนี่ยปลาอยู่ในนี่น่ะ เออนั่นน่ะอย่างนั้นก็เอาน้ำขอน้ำขอน้ำขอน้ำรอบหนึ่งหนึ่งสองสามเลยนะหนึ่งสองหนึ่ง มองหน้ากัน เอ๊ะมีความสุข ตรงนี้ต้องวิทน้ำใส่กัน นี่
อุ้ยชุดนี้เด่นมากเลยอ่ะ
น้องปุ้ยนี่
เดี๋ยวจะอันนี้ให้แล้วนะ
เออ
คนละตัว
สวย ชุดนี้สวย ชุดนี้สวย
เลย อันนี้ไว้ตรงนั้นก็ได้ไหนๆที่เอามาแล้วให้มันเป็นเป็นเป็นฉากอย่างนี้เหมือนนะ
นั่นแหละโอเค
เออเอาวาง
นั่นแหละยิ้มค่ะ และได้แล้ว อืม ถอย
ขาวแล้วใช่ไหมคะ
ขาวค่ะรับประกันค่ะ รับประกันค่ะเข้ากันแล้ว
อ่าซักผ้าหน่อยซักผ้า
ครับ
อ่าซักคนเดียวไปเลย อ่า
ส่งให้เดินหน้ายังมีคนหนึ่งแบตจะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตาอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธาราอยากเจอหลายชนเผ่าให้คุณรีบมา
เอาขอสายตามาค่ะ
ประเพณีงามลือนามชาติพันธุ์นานา Welcome to แม่ฮ่องสอนติดกับล้านนา ยินหลีตอนฮับออค่ะ
ค่ะตอนนี้พี่ก็ถ่ายแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นชุดเกี่ยวกับอากะเหรี่ยงโบราณนะคะ ทั้งกะเหรี่ยงขาวกะเหรี่ยงแดง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น กะเหรี่ยงโบราณสมัยก่อนนะคะ ซึ่งพี่ถามพี่เขาพี่เขาบอกว่า เป็นเหมือนรวมกะเหรี่ยงอะในเสื้อตัวเดียวนะสวยมาก แล้วก็มีผ้าโพกหัวแบบนี้ด้วยนะคะ รู้สึกว่าใส่ชุดกะเหรี่ยงอะไรก็เหมาะไปหมดเลยเนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ location ที่สุดที่สุดท้ายนะคะ ก็คือที่น้ำตกนะคะ เดี๋ยวยังไงรูปสวยๆนะคะ จากพี่ช่างภาพเขานะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปลงไว้ให้ในเพจนะคะ ต้องขอบคุณพี่อาร์ตนะคะทางด้านรักยิ้มสตูดิโอนะคะ แล้วก็พี่ๆจาก จังหวัดลำพูนนะคะ ซึ่งเขาเป็นช่างภาพมืออาชีพอยู่นะคะ แล้วก็พี่โมอีกคนนึงนะคะ เป็นช่างภาพประจำอยู่แล้ว โอเค วันนี้พี่จะขอปิดคลิปไปก่อน ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ด้วย นี้ยังไงก็รักแล้วก็เอ็นดูหนูไปนานๆนะคะ หนูมาถึงจุดนี้ได้ก็ขอบคุณใครไม่ได้เลยนอกจากอาจารย์อันแน่ออนทัวร์นั่นเอง เดี๋ยวรอดูคลิปใหม่ๆหนูในช่องพี่อันแน่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็ จะพาพี่อันแน่เข้าป่าละ <laughs> พาไปทำอะไรต้องรอชมนะคะ โอเควันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ